ทุกคน หลังจากที่เฮาหามันแซงมาได้แล้วเนาะ เฮาก็บ่ลืมสัญญาที่เฮาบอกกับทุกคนว่าเฮาสิพาไปหามันมาเฮ็ดหวานเนาะ ขั้นตอนการเฮ็ดหวานของเฮาก็บ่มีหยังยากทุกคนเอ้ย นำมันมาล้างให้สะอาดแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นก็ผานเปลือกทุกคน นำมันมาผานเปลือกแล้วเอามาซอยเป็นตอนน้อยๆ เพื่อว่าให้มันของเฮามันสุกง่ายนั่นเองเนาะ ซอยไปเรื่อยๆ พี่น้อง ซอยตอนก็จะประมาณนี้เนาะ ซอยๆๆ ไป หลังจากนั้นเฮาก็นำมันมาต้มพี่น้องเอ้ย นำมันมาต้มให้มันสุกเนาะ นี่เคี่ยวไปแบบนี้เลย ภาพเฮาก็จะมืดๆ แหน่เนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดตอนกลางคืนพี่น้องเอ้ย ไลยะที่เฮาถ่าให้มันสุกเนาะ เฮาก็มาขูดหมากพร้าวถ่ากันเลยพี่น้อง ว่าจะเฮ็ดเป็นน้ำกะทิเนาะ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นมักแบบใส่เป็นแบบนี้เลยเนาะ หน้าตาสีสันของมันเฮาก็จะประมาณนี้พี่น้องเอ้ย สำหรับเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายเนาะ มีน้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง เพื่อบ่ให้มันจางจนเกินไปเนาะ ถ้าว่าเฮามีอย่างอื่นที่อยากใส่ก็ใส่ได้เนาะ เช่นว่าข้าวสาคูแบบนี้ก็สามารถใส่ลงไปได้เนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาบ่ใส่เนาะ หน้าตาของหวานมันที่เฮาเฮ็ดก็จะประมาณนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นเฮาก็นำมาซิมทุกคน มาซิมรสชาติเนาะ ซิมรสชาติ จะแซ่บแบบนี้เลยทุกคน หน้าตาของหวานของเฮาเนาะ สำหรับผู้ใดที่อยากเฮ็ด ตอนนี้ก็สาวไหมก็ได้ซิมรสชาติเนาะ เฮ็ดแล้วแล้วก็ซิมรส อุ้ย สิแซ่บอยู่บ่น้อเนาะ งำคำใหญ่ๆ ไปเลยพี่น้องเอ้ย จัดคำใหญ่ๆ ไปเลย อู้ แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ผิดหวังเนาะ สำหรับผู้ใดที่อยากเอามาเฮ็ดหวานเนาะ ไปหามันมาเฮ็ดได้เลยเนาะ สูตรเฮ็ดหวานของเฮาก็จะมีส่ำนี้แหละทุกคนเอ้ย